สวัสดีครับ พี่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับแฟนช่องบ้านลัคกี้สองห้าหกห้าทุกทุกท่านนะครับผมทั้ง เอฟ ซี เก่าและ เอฟ ซี ใหม่นะครับก็สวัสดีกันทุกทุกท่านเลยนะครับ ก็มาเจอกันนะครับเป็นคลิปที่สองสำหรับงวดประจำวันที่สิบหกเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับผมก็มาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับรัฐบาลไทยนะครับผม คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปของบนอย่างเดียวนะครับบนอย่างเดียวนะครับผม ซึ่งงวดนี้ก็แอดมีความมั่นใจนะครับมีความมั่นใจ สูงอยู่นะครับผมก็ เดี๋ยวก็ ไปดูกันนะครับก่อนจะดูก็มาดูก่อนจะดูแนวทางตัวเลขก็มาดูคลิปคำเตือนกันก่อนนะครับผม คำเตือน คลิปวิดีโอนี้ทำขึ้นมาเพื่อความบันเทิงและเป็นแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิดขอบคุณครับ ก่อนจะดูแนวทางตัวเลขนะครับก็มาดู สรุปสรุปของงวดที่แล้วสักแป๊บหนึ่งนะครับผม งวดที่แล้วก็ โค้งสุดท้ายนะครับโค้งสุดท้ายก็ โค้งสุดท้ายนะครับบนให้เก้ากับแปดนะครับเก้ากับแปด ฟันที่เก้านะครับฟันที่เก้าก็ ไปหลักร้อยนะครับผมไปหลักร้อยนะครับก็เข้า เก้า ออกมาที่เก้าศูนย์สอง เก้าศูนย์เจ็ดนะครับผมเก้าศูนย์เจ็ด แอดเองก็ให้สองเจ็ดนะครับให้ไปสองเจ็ด ให้ไปสองเจ็ดก็ เรียกว่าศูนย์เจ็ดนะครับผมก็พลาดไปนะครับส่วนสามตัว ให้เก้าสองเจ็ดนะครับเก้าสองเจ็ดก็เฉียดไปแต้มเดียวนะครับเก้าสองเจ็ด ออกเก้าศูนย์เจ็ดนะครับผมก็ พลาดนะครับ เจ็ดศูนย์ไปให้ที่ล่างนะครับไปให้ที่ล่างนะครับผม ก็มาขึ้นบนนะครับมาขึ้นบน นะครับผมก็ ผิดไปนะครับส่วนหลักร้อยนะครับแอดก็ให้มาที่สองห้าเก้านะครับเข้าที่เก้านะครับผมเข้าที่เก้านะครับ หลักร้อยก็ถือว่า แม่นนะครับก็ให้เข้าไปสามงวดติดนะครับผมหลักร้อยนะครับ ก็ คลิปนี้ก็จับตาดูให้ดีนะครับผมสำหรับหลักร้อยนะครับใครมีสองตัว เด็ดๆนะครับข้างบนนะครับเอาสามตัวเอาหลักร้อยไปใส่ได้นะครับผมเอาหลักร้อยที่แอดไปใส่ได้นะครับ ก็มาดูกันครับสำหรับงวดนี้นะครับผม รัฐบาลไทยวันที่สิบหกประจำวันที่สิบหกเดือนสิงหาเอ่อเดือนเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมาครบบนนะครับมาครบบนหนึ่ง ศูนย์ เจ็ดสามห้านะครับ หนึ่งศูนย์เจ็ดสามห้านะครับผมก็ ฟันที่เจ็ดกับสามนะครับผมฟันที่เจ็ดกับสามนะครับ เจ็ดกับสามไม่แน่อาจจะมากอดคอกันมานะครับ เจ็ดกับสามนะครับผม สามมาได้คือหลักหน่วยนะครับ สามมาด้วยคือหลักหน่วยถ้าเจ็ดมาได้คือหลักสิบกับหลัก ร้อยนะครับเจ็ดหลักสิบกับหลักร้อยนะครับ ร้อยกับสิบนะครับผม จับคู่นะครับจับคู่ จับคู่ ก็ศูนย์สามนะครับ หนึ่งสามนะครับ เจ็ดสาม เก้าสาม แล้วก็ ห้าสามนะครับ ชุดบนนี้ฟันที่ศูนย์สามนะครับผมศูนย์สามนะครับ แล้วก็เจ็ดสามนะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับผม หลักร้อยก็ หนึ่งกับเจ็ดนะครับหนึ่งกับเจ็ด ก็มีโอกาสมาได้ทั้งสองตัวนะครับหนึ่งกับเจ็ดนะครับผม หนึ่งกับเจ็ดเน้นที่เจ็ดก็ได้นะครับเน้นที่เจ็ดนะครับ หรือใครชอบหนึ่งก็หนึ่งก็ได้นะครับ ก็มีมีโอกาสทั้งสองตัวนะครับผม หลักร้อยมีทั้งหมดอยู่ห้า ห้าคู่ห้าชุดนะครับผมห้าชุด ก็มีเจ็ด ศูนย์สามนะครับ หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งสาม เจ็ด เก้าสาม แล้วก็หนึ่งเก้าสามนะครับ เจ็ดสามเจ็ดนะครับ อ่าเจ็ดเจ็ดสามนะครับผมเจ็ดเจ็ดสามนะครับขออภัยครับ เจ็ดเจ็ดสาม เน้นที่ เจ็ด ศูนย์สามแล้วก็หนึ่งเจ็ดสามนะครับเจ็ดเก้าสามนะครับผมหนึ่งเก้าสามนะครับ ก็ จะได้ประมาณนี้ครับสำหรับแนวทาง รัฐบาลไทยงวด ประจำวันที่สิบหกเดือนสี่ปีหกหกนะครับผม ก็มาครบบนนะครับก็หนึ่งศูนย์เจ็ดสามห้านะครับผมหนึ่งศูนย์เจ็ดสามห้านะครับ ก็ได้เลขเด่นนะครับ ได้เลขเด่นที่เจ็ดกับสามนะครับฟันที่เจ็ดกับสามนะครับผม ส่วนจับคู่นะครับก็ศูนย์สาม หนึ่งสาม เจ็ดสาม เก้าสามแล้วก็ห้าสามนะครับ วงกลมให้ที่เน้นที่ศูนย์สามกับเจ็ดสามนะครับผมส่วนหลักร้อยนะครับหลักร้อยก็มีเก้าสามชุดนะครับผม หลักร้อยก็มีเจ็ดกับหนึ่งนะครับหนึ่งกับเจ็ดนะครับผมจับคู่ได้สามตัวก็เจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดหนึ่งสามแล้วก็เจ็ดเก้าสาม ตามด้วยหนึ่งเก้าสามแล้วก็เจ็ดเจ็ดสามนะครับ ก็สีเส้นใต้สีแดงนะครับตัวนี้นะครับผมเจ็ดศูนย์สาม หนึ่งเจ็ดสาม เจ็ดเก้าสามแล้วก็ หนึ่งเก้าสามนะครับก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมสำหรับ แนวทางวันนี้นะครับผม ก็ ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมเลยด้วยนะครับตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะครับผมก็แอดก็ทำ ตามสูตรนะครับก็ไม่รู้ว่าเลขจากตัวไหนนะครับผมแต่ แต่งวดนี้นะครับมีความมั่นใจสูงนะครับมีความมั่นใจสูงเหมือนกันนะครับผมก็ ให้ เอฟ ซี ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ ท้ายท้ายสุดนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ถูกหวยรวยเบอร์ไปด้วยกันนะครับผมสำหรับงวดนี้นะครับผมก็ขอให้โชคโชคหวานหวานร่ำร่ำรวยๆนะครับก็ให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงด้วยนะครับผมรักษาสุขภาพให้ดีนะครับ อโรคยาปรมาลาภานะครับความไม่มีโลภเป็นลาภประเสริฐนะครับผมก็ ขอให้ทุกท่าน โชคดีงวดนี้เออสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม